แหมฮารูฟรึบวันนี้แค่เห็นหน้าทั้งสี่ท่านก็ฮากันแล้วล่ะครับ อย่าลืมไปชมฮารูฟรึบกันสดๆที่สยามพารากอนวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ
โอ้โห ต้องปรบมือดังๆเลยครับโอ้เซ็กซี่มาก ผมดูไกลๆนี่นึกว่าแองเจลิน่าโจลี่เลยนะครับเนี่ยโอ้ดูปาก อ่ะแนะนำตัวหน่อยดีกว่า
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องบิ๊ก นะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องข้าวแกงกะหรี่
เดี๋ยว จะมาเล่าเรื่องข้าวแกงกะหรี่
ข้าวแกงกะหรี่
แหมหน้าตาฮาๆอย่างนี้ ไม่รู้ว่าจะเล่าเรื่องได้ฮาหรือเปล่าครับ ยังไงก็ขอให้โชคดีก็แล้วกัน
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับ
คืออย่างนี้นะคะ คือน้องบิ๊กมีเพื่อนด้วยกันอยู่สี่คน คือเราเนี่ยสนิทกันมาก แล้วเราเนี่ยก็ชอบไปกินร้านอาหารร้านนี้มากๆเลย ชื่อร้านเฮียตือ พนักงานเสิร์ฟยังหล่อมาก ซึ่งไม่ใช่หล่อธรรมดา หล่อตั้งแต่ภายนอก ยันภายในม้ามตับไตไส้พุง อยากจะกินข้างในมาก แล้ววันหนึ่งเราอยากจะไปกินด้วยกันมากกับเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆไม่ว่างค่ะ น้องบิ๊กว่างคนเดียว น้องบิ๊กก็เลยต้องไปจองที่ร้านอาหารร้านนี้ โชคดีมากเหลือโต๊ะสี่อยู่โต๊ะเดียว แล้วก็มีที่นั่งสี่ตัวพอดีซิกเปิดเมนู กินอะไรดี อุ้ยเมนูใหม่ข้าวแกงกะหรี่ค่ะวันนี้ฉันกินข้าวแกงกะหรี่สั่งน้องเอาข้าวแกงกะหรี่ ที่หนึ่งสักพักเพื่อนมา ส่งสายตากับเพื่อน เพื่อนรู้ค่ะเพื่อนบอกว่าเฮ้ยฉันจะกินอะไรดีเฮ้ยวันนี้ฉันกินไส้กรอก sausage ไส้กรอกค่ะ น้องคะไส้กรอกน้องเหนียวไหมคะ แบบไม่ไหวแล้วพนักงานคงหน้านิ่ง พวกเราก็กระเทยเซ็งค่ะผู้ชายไปเล่นด้วย เพื่อนก็บอกแล้วเธอกินอะไร ฉันกินข้าวแกงกะหรี่ เพื่อนก็เลยบอกว่าฉันกินข้าวแกงกะหรี่เหมือนเธอแล้วกัน พี่คะเอาแกงกะหรี่สี่ที่สักพักอีผู้ชายหันไปบอกว่าเฮียโต๊ะสี่ ทั้งโต๊ะ
ผ่านนะครับผ่านผ่านแต่เมื่อกี้อยากเห็นเฉยๆไม่มีอะไร
โอ้โห คนแรกของเรานี่ก็ฮากระจายนะครับคุณผู้ชม